สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะสำหรับในส่วนของครม.มีการอนุมัติกรอบวงเงินเพิ่มเติมช่วยบรรเทาภาระค่าไฟฟ้านานถึง สี่ เดือน โดยจะเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้ก็เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนที่มีผลกระทบต่อประชาชนจากสถานการณ์ราคาพลังงานที่สูงขึ้นค่ะ ซึ่งรายละเอียดข้อมูลข่าวสารเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราจะไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่อง หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan zap ค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดหลังจากที่ครม.ของงบประมาณกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท ช่วยเหลือค่าไฟฟ้า สี่ เดือน คือเดือนมกราคม ถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งได้เห็นชอบนะคะคุณผู้ชม งบประมาณวงเงินนี้ในกรณีสำหรับบ้านที่อยู่อาศัยใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือนค่ะ ซึ่งมาตรการดังกล่าวนะคะ เป็นการให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าเป็นระยะเวลา สี่ เดือน ซึ่งนำเรียนให้ทราบไปแล้วเมื่อกี้เดือนมกราคม ถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ ประมาณกว่า สิบเก้าจุดหกหก ล้านรายทั่วประเทศเลย ซึ่งจะมีการแบ่งเป็นนะคะ ผู้ใช้ไฟฟ้ากรณีบ้านที่อยู่อาศัยในพื้นที่ของกฟน.แล้วก็กฟผ.นะคะ แล้วก็ผู้ใช้ไฟฟ้าอยู่บ้านอาศัยในส่วนของผู้ใช้ไฟฟ้ารายย่อยของกฟผ.ค่ะ แล้วก็ผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่บริการของกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือด้วย ซึ่งกำหนดการนะคะคุณผู้ชมให้เป็นส่วนลดค่าไฟฟ้าก่อนการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มดังนี้ค่ะ หนึ่งก็คือผู้ใช้ไฟฟ้าระหว่าง หนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือนนะคะ ให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน เก้าสิบสองจุดศูนย์สี่ สตางค์ต่อหน่วย โดยมีผลต่างค่า เอฟ ที เรียกเก็บแล้วก็ส่วนลดอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเก้า สตางค์ต่อหน่วยค่ะสองก็คือผู้ใช้ไฟฟ้าระหว่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อย หน่วยต่อเดือนนะคะ ให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน หกสิบเจ็ด บาท ให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน หกสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ สตางค์ต่อหน่วย โดยมีผลต่างค่า เอฟ ที เรียกเก็บแล้วก็ส่วนลดอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสามเก้า สตางค์ต่อหน่วยค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดจากเพจไทยคู่ฟ้าได้มีการเคาะงบประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทช่วยเหลือค่าไฟฟ้านาน สี่ เดือน คือเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อบรรเทาผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนจากสถานการณ์ราคาพลังงานที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ